เอาเขาเว้ากันเนาะเขาผู้ผู้ขายให้เจ้า
มีอีกตัวหนึ่ง เอ้เท่าไรแบบนี้
สามหมื่นห้าร้อย
โอ้
ต่อรองได้หลายเติบอยู่
อืม งัวแฟนซีบ่เห็นพี่น้องเลยถ่ายงัวโบดให้เบิ่ง เครื่องจัดดีเลย สามหมื่นห้า สามหมื่นห้าร้อยงัวโบดงัวโบด อืม เครื่องจัดดี เขาให้ไงบ่นี่ เขาให้บ่ได้สองมัน
เอาให้สองหกสองเจ็ดก็มี
โอ้เขาให้สองหกสองเจ็ด อ๋อพี่น้องเปรียบเทียบไป เออมีคอมเมนต์มา ว่าบอกลูกว่าเนี่ยผมบอกตลอดครับ ตามจริงก็ต้องเบิ่งแขวนะครับแต่ก็เบิ่งเขาได้นี่ก็สามบักลูกวันสองสามตัวอืมร้อยสี่สิบห้าสูง เคยมีลูกมาแล้วเนี่ย อ่าอีกตัวนี้ หมื่นสามพันเจ็ด โอ้ทำ คล้ายๆตัวนัดก่อนเลย หมื่นสามหมื่นสี่ นี่หมื่นสามพันเจ็ดพี่น้องเนื้อเนื้อ ประมาณร้อยสามหกสามเจ็ด อืม นี่เคยมีมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งอยู่เลยครับ โอ้นี่ไม่เครื่องพร้อมเครื่องดำครับ หมื่นสามพันเจ็ดร้อย อืม ชาลูเล่ซื้อขายแล้วล่ะ เอ๊เบิ่งผูกันพี่น้องเนื้อ หูถึงปากพอดีลูกกระทบ เขาให้สามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดนึงเลยครับนี่ ร้อยหกสิบห้าสูง เกือบถึงร้อยเจ็ดสิบครับ สามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดเขาให้ เนื้อเนื้อเนื้อ อืม สามหกสามเจ็ด เจ้าของมันไปใช้ อืม หาพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบราคาได้เบิ่งตัวใหม่อีก เนื้อเฮาเนื้อ หาเลยจักตัวหาดำจักตัวอีกก่อน <laughs> หมื่นสี่ เขาให้หมื่นสาม ว่าอยู่ราศีเด้พี่น้อง ใหญ่จักเดือนเท่านี้เจ็ดแปดเดือนพุ่นเด้เนาะ ร้อยยี่สิบห้าอยู่ครับขาแข้งใหญ่ดิ ในห้องหมื่นสี่เท่านั้น ผู้ผู้ผู้ รอดี อืม โอ้เงี้ยวแตกแล้วบัดนี้ <laughs> หมื่นสี่ อืมอ่ะถ่าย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  อืม เดี๋ยวเบิ่งหน้าให้ อืม ห่วย นี่ได้ใหญ่เท่าใด
ตัวนี้ขายเขา ว่าเช่าสองหมื่นขายได้หมื่นเจ็ดแปดพันเจ็ดร้อย
แปดพันเจ็ดร้อย
เออหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยขายละ
โอ้ หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย
สองกันเขาไปเขาก็ไปขายได้ละพวกเขาเดินสายน่ะ พวกเดินสายยังไงมันก็ไปขายขามเลยสองหมื่น
ได้หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยครับ อืม แดงดีขาแข้งใหญ่พร้อม
ไป
งัวประมาณปีนี่ล่ะ ร้อยสี่สิบอยู่ อ๋อเบิ่ง เปรียบเทียบราคาไป ผมทันได้เริ่มต้นคลิปโอ้เชื่องเนาะใหญ่เนาะ
งูงัวตัวนี้มันเบาๆเสี่ยงน้ำ
หูถึงปากลูกกระทบ
หมูเพียงปาก
อืม
ในสนามมันรอกว่าหมูไปมือนี่ว่ายังไง พวกรอมัน
ย่างเลาะเบิ่งแล้วบ่ เอาพี่น้องไปเบิ่งตัวใหม่ต่อเฮา เอ้ยขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวแม่มันใหญ่มา
มัน ร้านเล่นงัวหมื่นสองหมื่นแค่นั้นเองก็แพงเกินแล้วร้านขายบ่ได้
ตอนนั้นมันก็สี่หมื่นกว่าแล้ว ท้องแปดเดือนแล้วเนาะ
อืม ขนาดแต่สามหมื่นเขายังบ่ยัง
สิว่าจังไดมันก็งัวเขาซื้อแปดหมื่นพุ่นเนาะ
เงียบอยู่
แต่ตอนมันเป็นสาวอยู่เนาะ
ไปไปเดี๋ยวสิมาคุยนำใหม่ <coughs> โหตัวละหมื่นห้า
ตัวละหมื่นห้าครับ ทุนมันสิขายตัวละห้าร้อยเนี่ยสามหมื่นพัน
อืม
สามหมื่นพันสองโต๊ะครับ
โอ้
ถืออยู่บ่ครับ
<laughs>
ผมว่ามันถือสุดแล้วนะผมถือบนที่กำไรเลยนี่
หูสั่นหน้าแก่
ขาดทุนเลยนี่ เออขาดทุนนะครับขาดทุน
ว่าตัวดำคือแพงกว่าตัวขาวทั้งๆที่ตัวขาว
ตัวดำเขาให้หมื่นห้า
เออ
เออ
ตัวนี้เขาให้หมื่นสาม
ตัวนี้ก็ให้หมื่นสามเลย
ทั้งๆที่ตัวขาวนี่เนื้อหลายกว่า
เออตัวตัวขาวเนื้อหลายกว่าบางทีเราก็ให้เขาให้แบบได้จะว่าว่าอยู่เนี่ย
อืมเขาเขาคือให้แบบไหน ผมไม่ได้ยืนเบิ่งโดนเลยผมชอบมึง
เออ เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้มันจะได้ขายล่ะมันถือแง่งหลายมันก็สิมันสิทุกข์ได้อันผัวมาขายนั่น
เออ
มันจะเกิดมันในผู้ซื้อที่ได้
คิดว่าเนื้อดีเนื้อสิไปกว่าดีกว่า
เออตัวนั้นมันดีกว่าเนื้อมันหลายกว่า
อืมโครงสร้างมันดีกว่าเขาจะเอาไปขุน
อันนั้นล่ะงัวเพชรบุรีเดี๋ยวเขาให้ห้าพัน
อืมเขาเอาไปขุนเขาเอาอนาคตมัน
เออ นี่น้อยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้พี่น้องงัวมันถือก็สิขายตามถือกันละ
ร้อยสี่สิบ อืม
เฮ็ดจังได ซื้อมาสามหมื่นนี่เขาให้ สองหมื่นเจ็ดนี่มันสิบ่ขาดได้กำไรทั้งเทิงก็ได้กำไรทั้งไตเนาะบาทเลย <laughs> โอ
อืม เออ ผูพี่น้องให้เบิ่งผู
้ยพี่น้องเอ้ย
สามตัวบ่ใหญ่เอามา
หวยเอามาหาโต้ผู้ใดล่ะหกนะ
ใหญ่ขายไปสามแล้วบ่
ขายเบิดแล้วหมดแล้ว
พาพี่น้องเบิ่งแม่ลูกเล่ครับ เบิ่งใหญ่แล้วห้องเท่าไหร่
สองหมื่นสองหมื่น
สองหมื่นพอดีแล้วบ่ พาเบิ่งเปรียบเทียบราคาครับแม่ลูกลูกผู้ ใหญ่เพิ่นอยากได้สองหมื่น ว่าร้อย สามแปด สองหมื่นบาท ชาลูเล่แม่ลูกเล่ครับ อืม ใหญ่บ่มีเบอร์เดี๋ยวเขาก็เปรียบเทียบราคาไป
ผมเมื่อหอดบ้านผมว่าผมใจงัวเจ้าน่ะ
ลูกผู้ประมาณสามเดือน
ฝากผมก็ซื้ออยู่
ลูกแรกว่านี่หัวเนาะ สดๆอยู่เด้อพี่น้อง ลูกแรกลูกสองลูกตัวนี้แต่เบิ่งนมน่ะคิดว่าลูกแรก
ลูกแรกลูกแรก
มันเป็นนมหัวสาวนะครับ สองหมื่น
รอบสองหมื่นคุยกันได้
เขาให้บ่นี่
ว่าแปดพัน
หมื่นแปด
หมื่นแปด
อืมเขาให้ไงหมื่นแปดอยู่
เดี๋ยวเก้าห้า
โอ้ขาขาก็อยู่พันห้าโอ้ มองเอาเลยหมื่นเก้าพันห้าเขาให้หมื่นแปด ให้อีหลีนะพี่น้องอืม
ไอ้ลีล่ะล่ะเนาะ
ให้อีหลีให้อีหลี ส่วนมากผมก็เบิ่งสแกนคนคือกันครับว่าคนไหนเพิ่นสิเว้า เท็จเว้าจริงเนี่ยแต่พ่อใหญ่เลาอันนี้เนาะ เขาให้หมื่นแปดแม่ลูกซื่นดีซื่นดี อืม จากประสบการณ์เนี่ยสองตัวนี้รอดแน่นอนครับอืมซื่น เขาสมบูรณ์เลยพี่น้อง สีสีแดงเครื่องดำพอ อืม เนี่ยขออนุญาตนั่งเนี่ยตอนนี้ผมนั่งเครื่องครบเลยขอบหูเขา ขอบหู นั่นเห็นว่าย้ายมาให้หกพันแล้วย้ายไปขายต่อ อืมบรรยากาศ ส่วนซี่โครงนะผมเบิ่งให้ ซี่โครงโตใหญ่ ดีอยู่เดะ ซี่โครงดีอยู่
ดีมัดทุกอย่างบ่มีการหลบ
เอาเป็นเนื้อก็ได้ครับ อืม
เอาไปขุนหน่อย นั่นหมื่นสองพันแปดร้อย ขายแม่มันออก อ๋อมันหลุด ซื้อมาเจ็ดพัน
ผมเบิ่งจับเบิ่งดี ซี่โครงมันดีอยู่เดะ
ไม่หยังดอก
อือ ซี่โครงดีอยู่ครับ ซี่โครงบ่ได้สุดเดะ
ว่าอย่างว่าธรรมชาติเนี่ย
อืม เอาเนื้อก็ได้
สามพันห้าขายเลย
โอ้ แต่น้อยนี่สามพันห้า นั่นยายเราให้สามพัน
ขายไหม
เออนั่นโอ้ยพี่น้องบ่ทันดอก ยายเราเอาไปแล้วสามพัน เหลือตัวใหญ่เด้อ นั่น
นี่ห้าพันห้า
ไม่ทันต้องเพสิเบิดอยู่นี่แล้วพี่น้อง นั่น สามพันห้าเลยบ่ยายวะ เออเดี๋ยวของงัวสี่พันห้าไปว่าซั่น ตัวนี้สามพันขายแล้วนี่
เอาไปทั้งคู่นะเจ๊
เออ ง่ายดีเนาะ ตัวน้อยขายแล้วล่ะพี่น้องสามพัน
ขาย
โอ้ สองแปด จักโล
ลงให้แน่เท่าแก่สอง
สองแปดบ่อืม ร้อยสี่สิบพุ่นล่ะจักปีอะงัวแสน
ประมาณสองปีเด้
โอ้สอง
มันมันเข้าสองปีมันได้ดอก
อยากได้เขาบ่ให้เลยบ่มื้อนี้ในห้างบ่เข้าเนาะ
โอ้ยมันเขามันให้อยู่มันให้น้อยให้ใต้ห้าพันบ่หลายดอกมันขายบ่ได้มันลงทุน้
โอ ให้ใต้หาให้ใต้
เสียนะเขาสองเจ็ดเนาะ
อืม เนื้อเนื้อเอาเบิ่งให้หลากหลายเนี่ย
แต่ว่าคันขุนนี่ใหญ่ๆได้เต็มที่เด้อเนาะหัวหน้าขุนเนาะนี่มันบ่ได้ขุนเนาะ
สองปีตัวเดียวบ่ได้มา
ได้มาหกเจ็ดโตยังอยู่สี่โต
ให้ให้ขออีกเนี่ย นั่นบ่เทิกหน่อยนะบ่
นี่นี่เท่าหน่อย
เท่าไหร่ตัวนี้
หมื่นสี่
ตันนี่โอ้หมื่นสี่อืม
แต่ว่าตัวนั้นแม่ท้องได้สองเดือนแล้วล่ะเป็นตัวท้องเลยตัวนั้นแม่น้อย
ขายในราคาทองบ่
แม่นท้องสองหมื่นสาม
อืมนี่หมื่นสี่เทิก หมื่นสี่หมื่นสี่
แม่ลูกราคาจักบาท
ประมาณ หกเจ็ดเดือนเนี่ยล่ะบ่เกินดอกทั้งหมด ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเปิดหัวชาโลเล่ให้ดีกว่า คอมเมนต์มาหลายโพดว่าถ่ายหลากหลายแนวนะโอ้ จักสิว่าจังได๋ อะ เอาตัวนี้ดีกว่า หมื่นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้หมื่นแปดร้อย
เออสองตัวนี่ดิ
สองตัวนี้สองสองตัวแพ็คคู่ สองหมื่นสี่พันห้า
ตัวละหมื่นสองห้าร้อยประมาณนี้
ค่ะ ประมาณ
หมื่นสองห้าร้อย
จ้ะ ปุ้ย
อืม
น่ารัก
ประมาณเมตรเท่าไหร่เมตรสิบห้านี่ล่ะ
ค่ะ นิสัยดี
จักเดือนครับแบบนี้แปดเก้าเดือนสิบเดือนเนาะ
ค่ะ
อืม หมื่นสองพันห้าได้พี่น้องง่ายๆคู่นี้สองหมื่นสี่ห้าร้อย อืมสมบูรณ์เลยพี่น้องเคี้ยวเอื้องอยู่เอาไปขุนเอาไปขุน อืมเอาไปเลี้ยงนี่แหละครับ ชาลูเล่อืมเอาเป็นคู่ สองหมื่นสี่พันห้า อืม ในทายเล่พี่น้องเบิ่งแหละ นี่ตัวนี้ หมื่นแปดบ่
ตัวนี้หมื่นสี่พัน
โอ้ โอ้หมื่นสี่
ค่ะหมื่นสี่พันแปดร้อย
โอ้ห่างกัน ห่างกัน
ค่ะ
ห่างกันบ่หลายดอกนี่แต่ตัวใหญ่ต่างกันอยู่เลย
ประมาณร้อยสามสิบบวก
อืมร้อยสามสิบพี่น้อง ร้อยเกือบร้อยสามห้าดวงว่า หมื่นสี่บ่นี่
ค่ะหมื่นสี่พันแปดร้อย
อืม มันจะเลี้ยงดูตัว
ค่ะเป็นตาเลี้ยง
ใหญ่ดี ตัวนั้นหมื่นสองตัวนี้หมื่นสี่
นิสัยก็ดีบ่งอแง
อืมสมบูรณ์เลยพี่น้อง
ค่ะสมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์เบื้องต้นนะครับเกี่ยวเอื้องอยู่นี่
ไม่มีตำหนิอะไรเลย
หนังหนาอยู่ตัวนี้ หมื่นสี่
น่ารัก ด้วย
อ่าเอามาสามตัวบ่เอานี่น้ำแน่เท่าไหร่นี่ไล่ๆนี่
สองหมื่นสี่พันห้า
โอ้
สองหมื่นสี่พันห้าตัวลงไหน
ขาแข็งใหญ่ดิ ร้อยสี่สิบ สองหมื่นสี่พันห้า
ว่ากำลังได้ปีแน่ๆปี
ขายแล้วขายแล้ว
เฮ้ย
ขายเจ็ดแสน
โอ
เออสอง้ตัวนี่บ่
เจ็ดแสนเจ็ดแสน
แยกให้ได้ตัวขายตัวหน่อยเท่าไหร่ใหญ่เท่าไหร่ น้อยสองพันห้าใหญ่สามพันห้า เอาพี่น้องเอาต่อ เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงซื้อให้ เอาพี่น้องนี่ก็แฟนซีนะครับหมื่นเก้า อืม แยกลูก งัวแฟนซี เครื่องครบครับ อืมขอบหูดำปากดำเพศดำครับ ร้อยสี่สิบนะครับ หมื่นเก้า แฟนซีอ่าสีแดงแดงสี เม็ดบักขามสีบักตาลสุกนี่บ่มีพี่น้องย่างให้สองรอบละ เห็นตัวนี้ก็เลยถ่ายให้เบิ่งเนาะ หมื่นเก้าห้องไว้ โอ้เป็นงัวสาวงัวสาว อืม หมื่นเก้าพันบาท อืม หาให้เบิ่งครับพี่น้องอยากเบิ่ง เอาหลากหลายนี่ แยกลูกอืมหมื่นห้าหมื่นห้า อืมเอาหลากหลายกัน เครื่องครบแล้วครับเอาไปคุ้นเอาไปคุ้น ไปกันอืม แยกลูก อะ เอาอีกแล้ว ไอ้ โอ้ยเอาเอ็มลอยมากินก่อน แม่ลูกบ่
เออ
เท่าไหร่แม่ลูก
หมื่นห้าพัน
อืมแม่ลูกหมื่นห้า แม่มันประมาณร้อยยี่สิบห้าถึงร้อยสามสิบครับ งัวลูกก็สามสี่ตัวล่ะ หมื่นห้าลูกผู้ ลูกผู้ลูกผู้ ลูกประมาณสามสี่เดือน อืมลูกประมาณเมตรครับเมตร อืมเมตร เมตรได้ หมื่นห้าสามรองทาบตัวนี้ อืม หมื่นห้าพันบาท งาม โคมเดียวบ่เหลือโคมเดียวบ่
นี่แล้วก็บักเทือกนี่หมื่นสี่
อุ้ย
บ่ขาย
แน่คือบ่ขาย
ขายได้ยังไงล่ะ ขาดทุน
ฮะ โอ้เฮ็ดให้หมื่นสี่ครับ
<laughs> ว่าหมื่นสี่คิดเบิ่งมึงกี่ล่ะหน่อยซะมีหึงกัน
สิเอาเท่าไหร่ล่ะ
เดี๋ยวหกพัน
โอ้ย เอาซ้ำเขาให้บ่ได้บ่ สิซื้อทิมไว้นี่
ยังก็
สิซื้อทิมไว้ซ้ำเขาให้บ่ได้บ่
บ่
เขาให้อีกห้าร้อย
โอ้ย เอาสิเอาหาพันไป
โอ้
คนกันเองไป
ย สิไปเลี้ยง
ตอนนั้นเราก็ให้อยู่หาพัน คนกันเองเอาไปหาพันขาย หมื่นห้า โอ้ยบ่พอตอนนั้นเมียมันเหลือหลายได้อบัด
เอาห้าพัน เฮ็ดให้หมื่นสี่พี่น้อง
เอาหาพันเอาหาพัน
หลานน่ะซื้อซื้องัวแม่ไง
หมื่นสี่ก็บ่
ขอเบิ่งแหน่
ของกี่ไร่
อืม หูหูก็ เกือบถึงปาก
หน้าตา อ้าว รอ
อืมประมาณร้อยสี่สิบ ใหญ่ซ้ำนี่หลานถามนี่พอปีบ่งัวนี่
หัวนี่
พออยู่เด้เนาะ
บ่ถึงปี
ฮะ
บ่ถึง
บ่ฮอดบ่
สิประมาณสัก
เพราะตัวอยู่เฮือนเก้าเดือนสิบเดือนมันก็มันบ่ใหญ่ปานนี้ดอก
สิบเดือน ประมาณสิบเดือน
แต่บ่เกินปีอีกเนาะงัวเนาะ เพราะว่าตัวอยู่เฮือนมันน้อยกว่านี้มันเก้าเดือนแล้วนะ ตัวนี้ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดเดือนพุ่นล่ะ แต่บ่เกินปี
สิบ ประมาณสิบเดือน
อืม
ประมาณนี้
เนื้อพี่น้องเพิ่นสิเอาไปหยังบ่ฮู้ล่ะ
มันก็บ่แม่นตัวขี้ไล่นี่
หนาอยู่ เพชรให้หมื่นสี่
อ่านเนื้อมันก็บ่ขาดนั่นน่ะ
อืมตัวนั้นเขาให้เท่าไหร่
แม่นบ่
ครับ
ให้สองพัน
สองหมื่นสอง
เออ
อืมแม่ให้สองหมื่นสอง คือกันครับเนาะ <laughs> สองหมื่นสองพี่น้อง เนื้อเนื้อสองหมื่นสอง เออ หาซื้อแบบนี้แหละอยากขายมันก็มีคนซื้อเนาะไงเนาะ
เอานี่นี่นี่เอากระเจียวเนี่ยเอา เอาสิ
หลานซื้องัวแดง
เอาแปดร้อย เอาสี่สิบแปดร้อย คนกันเอง
โอ้ยเจ้าหลายเลยเจ้าหลายเลย
มึงเอามาสี่หมื่นนี่นี่ ยังที่ขายนี่
ผมเห็นมันตัวใหญ่สุดแล้ว
เออมึงเอามาสี่หมื่นนี่
อืม เขาให้สองหมื่นสองแม่มัน
อืม มันคิดว่าขาดแล้วนะ คิดว่าขาดแล้ว
ร้อยห้าสิบอยู่หนาดิ
อืม
อืม
อาเมียมันหาพันนี่ ลูกมันอาเมียมันหาพันลูกมันว่าอันแปดพันมันบ่ได้
โอ้